พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกันครับผมมื้อนี้ นี่เรื่องของมื้อนี้เลย
เอา
นี่
เฮ็ดขอนหล่อนแท้ ไปเอาบักหอม ผักหอม หัวหอมมาซอยใส่
ฮะ
เอาหัวหอมมาซอยใส่
หอมบ่ เออ คือเด้อเนาะ หอม หอมมัน หอมมัน
เอา คือบ่เอามีดเอาเขียงมาหั่นดีๆ
ฮะ
เอามีดเอาเขียงมาหั่นใส่ดีๆ เธอสิกินจั่งใด เธอสิกัดขบกินซั่นบ่ เออ
มาพี่น้องมา เออ เอาปลาทูใส่ครับ นี่ปลาหอมใส่เลย แซ่บอันเลย หอม หอม หอม
เพราะว่ามันขาดอีหยังอยู่เด้ ขาดบักพริก ไปบักพริกมาซอยใส่อีกไป
พริก
อืม
เอ้า นี่พี่น้อง ซอยพริกใส่พร้อมกัน เออ เนี่ยอยากซอยพริกใส่ขึ้นมาอีกแซ่บเอา เดี๋ยวขึ้นมา เป็นได้กินก็ได้ เอา แซ่บเลย นี่พี่น้อง อุ้ย แต่แซ่บขนาดนี้ นี่ เอา เอา
ใส่ซิมเบิ่งซะก่อน แซ่บบ่
นี่ใส่ของแซ่บ แซ่บแซ่บ
ขาดบักนาว บักนาวมา บีบใส่
เอา แบบนี้ก่อน โอ้ พี่น้อง นี่ บีบมะนาวใส่ แซ่บ สมไปด้วยนะครับ เอา
อย่างเดียวนี่ ไปตำบักหุ่งมากินกับ จั่งสิเข้ากันไป
ตำบักหุ่งครับ
เข้ากัน เข้ากันยังบัด ไป
เอาอีก ตำบักหุ่งเข้าไป เอาพี่น้อง
ครบเครื่อง
ตำบักหุ่งมาเนี่ย เอ้ย แซ่บแน่นอน
ยกอันนี้ลงเนี่ยไปยัง
ยังบ่
ยกเขียงลง
เอาขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ให้ได้บ่
เอา แซ่บนี่ เด็ด เด็ดเอา เอา แซ่บบ่
เผ็ด
เผ็ด
เอาน้ำมา เปิด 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 เอาน้ำเย็น เอาน้ำเย็น
น้ำเย็น
จั่งสิเซาเผ็ดตัว ไป อยู่ในช่องฟรีซนั่นน่ะ
เอาพี่น้องเอาไป แซ่บเหมือนกัน
เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง
โอ้ย เก็บกับมะฮุ่ง <laughs> นี่ครับ ครับ กินเอากิน
เผ็ดโพด เขากินบ่ได้ เขากินบ่ได้ เผ็ด
นี่เด้ปลาทูเขา
ปลาทูก็บ่อยาก
บ่อยากอีก
ทอดไข่ได้บ่
ทอดไข่ โอ้ มีปลาทูอยากกินทอดไข่ มีทอดไข่อยากกินตำบักหุ่ง มีตำบักหุ่งอยากกินทอดไข่หั่นบ่ นะ เมียเทวดา โทรไปหาพ่ออยู่นี่เลย ไปบอก เรามาฮับคืนอยู่นี่ เลี้ยงบ่ไหวหรอก คันสิเป็นแนวนี้ โทรไปหาอยู่นี่เลย